ใจไทยสู่ใจใต้นะครับพร้อมด้วยคณะเดินทางมา เยี่ยมเยียนครอบครัวอุปถัมภ์และคณะได้ชมทิวทัศน์การเรียนรู้วิถีชีวิตของน้องๆเยาวชน
คุณท่านและคณะเป็นอย่างสูง ที่ให้ความเมตตามาเยี่ยมเยียนเยาวชนจำนวน
เป็นทางการ ก็ ร้อยตำรวจโทอาทิตย์ที่ผมได้ สอง สี่
สื่อจีปัญหาทุกชีวิตก็สวยไม่แพ้กันจ้า ขอพรไปแล้วก็ข้ามถนนไม่ผิดหวังนะที่สำคัญเขาเปิดทุกวันจ้าทุกคน อิ่มท้องกันที่นี่นะคะมีอ่างน้ำขนาดเล็กมีลานกางเต็นท์บริการนักท่องเที่ยวมีร้าน เช้าแล้วไปว่ายน้ำกันต่อ
นะคะ ก็จะเป็นมีสะพานคอยร้อยปีค่ะ ก็คือมีเกาะยาว มีวัดชนธารา
อำเภอของผมเนี่ยอยู่อำเภอกาบางแต่แนะนำก็คือพิพิธภัณฑ์คอมมิวนิสต์ครับอยู่มา ก็จะเป็น หมี่เบตงครับแล้วก็อุโมงค์
เยี่ยมเยียน ซึ่งเป็นปกติ ที่ทาง
จะให้ความกรุณามาตรวจเยี่ยมในวันนี้นะครับ เพราะท่านในปีนี้นะครับ อาจ
ได้นะครับเสียงปรบมือทุกท่านนะครับให้กับทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ท่านหนึ่ง ในส่วนของ